เชียงคาน อำเภอเล็กๆ ริมแม่น้ำโขงในจังหวัดเลย ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ท่องเที่ยว แต่เป็นเสมือนเครื่องย้อนเวลา ที่พาผู้มาเยือน กลับไปสัมผัสความสุขจากความเรียบง่าย และวิถีชีวิตแบบดั้งเดิม ที่ยังคงไหลเอื่อยเหมือนสายน้ำโขงเบื้องหน้า เสน่ห์ของที่นี่ไม่ได้อยู่ที่ความหรูหราทันสมัย แต่อยู่ที่บ้านไม้เก่าแก่เรียงรายบนถนนศรีเชียงคาน ซึ่งเล่าเรื่องราวของผู้คน และวันเวลาที่ดำเนินไปอย่างช้าๆได้เป็นอย่างดี กิจกรรมยามเช้าที่ไม่ควรพลาดคือการตักบาตรข้าวเหนียว บนถนนคนเดินริมแม่น้ำโขง การตักบาตรจะเริ่มขึ้นตั้งแต่ หกโมงเช้าจนถึง เจ็ดโมงกว่าๆของทุกวัน โดยเราจะต้องปั้นข้าวเหนียวให้เป็นก้อนพอดีคำใส่ลงไปในบาตร ถือเป็นเอกลักษณ์ที่สืบทอดมาของวัฒนธรรมอีสาน การตักบาตรข้าวเหนียวที่เชียงคานจึงไม่ใช่เพียงแค่การทำบุญ แต่เป็นการให้ผู้มาเยือนได้สัมผัสกับจังหวะชีวิตที่ช้าลง ซึ่งทำให้รู้สึกอิ่มเอมใจตั้งแต่เริ่มต้นของวันใหม่ และหากต้องการสัมผัสชีวิตวิถีเชียงคานที่แท้จริง ต้องไม่พลาดการไปเยือน ตลาดสดเทศบาลตำบลเชียงคาน ที่เริ่มต้นความคึกคักตั้งแต่เช้ามืด ตลาดเช้าแห่งนี้คือศูนย์รวมของชีวิต ผู้คนมาจับจ่ายซื้อวัตถุดิบทำอาหาร โดยเฉพาะปลาน้ำโขงสดๆที่ชาวบ้านหามาได้ มีผักพื้นบ้าน ผลไม้ตามฤดูกาล และอาหารสำเร็จรูปแบบอีสานที่หาได้ยาก อย่างวันนี้เราเจอบะกอ ผลไม้ป่าที่พบกันมากในภาคเหนือและภาคอีสาน ชาวบ้านจะนำมาดองด้วยเกลือ รสชาติมันๆเค็มๆ กินกับข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆเข้ากันดีมาก ถือเป็นอีกหนึ่งประสบการณ์สุดประทับใจที่ได้มาเยือนเชียงคาน งานนี้คงต้องยกความดีความชอบให้สำนักงานคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาล ภายใต้กระทรวงอุตสาหกรรม ที่พาเรามารู้จักอะไรใหม่ๆในเชียงคาน มารู้ลึกถึงอาหารริมโขง ได้ดื่มด่ำกับบรรยากาศเรียบง่าย ที่ไหลอิงไปกับริมแม่น้ำโขง